ต้องหาไซน์เซตา
ใช่เหรอ
สองก่อน
ข้อนี้เราต้องหาอะไร เราต้องกำหนดขึ้นมาว่าไซน์ซีต้า2ตรงนี้ใช่ไหม
ไซน์เซตา
เดี๋ยวครูขอขยายนิดนึง โอเค ทีนี้ไซน์ต้า2เป็นเท่าไหร่ อันนี้เป็นอากาศใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ก็คือ อากาศเช่นกัน แน่นอนชัดเจน ตรงนี้เป็นซีต้า1เพราะฉะนั้นเราได้ไซน์ ซีต้า1ส่วนด้วย ไซน์ซีต้า2อันนี้คิดการ หักเหครั้งแรกก่อนนะ ตรงจุดนี้ก่อนนะ โอเคไหม เท่ากับ n 2เฮ้ยเขาบอกมาไหม เออ นี่ไง นี่ไง
บอก
โอ้ 1.5 ไง เพราะฉะนั้นเท่ากับ n 2ส่วน n 1เพราะฉะนั้นครูจะได้ไซน์60 ส่วนด้วยไซน์ เซตา2เท่ากับ n 2 1.5 ส่วนด้วยอะไร
หนึ่ง
ถูกต้อง ไซน์60 ก็คืออะไร
รูทสามส่วนสอง
รูท3ส่วน2เพราะฉะนั้นครูจะได้ไซน์ เซตา2เท่ากับเท่าไหร่
รูทสามส่วนสาม
หืม
รูทสามส่วนสาม
มันจะเป็น รูท3ส่วน2คูณกับ 1.5 ใช่ไหม เท่ากับเท่าไหร่นะ
รูทสามส่วนสาม
รูท3ส่วน3อันนี้คือ เราได้มุมซีต้า2มา ใช่ไหม
ค่ะ
<coughs> ไงต่อคะเนี่ย ไงต่อ
X
เอาดูเนี่ย
ถูก
เพราะฉะนั้นเราจะได้ซีต้า2เราก็หาซีต้า2มา เป็นมุมเท่าไหร่ ลองกดสิ ซีต้า2จึงเท่ากับ เท่าไหร่เนี่ย
อัพไซ
อาร์คไซน์ หารกันแล้วเป็นเท่าไหร่ ลองหารให้กูหน่อยสิ
0.5773ค่ะ
0.5 เท่าไหร่นะ
0.5773ค่ะ
0.577 แล้วกัน ทีนี้เราลองไปกด arc sin สิ ซีต้า2เท่ากับเท่าไหร่ มีเครื่องคิดเลขไหม
นี่ค่ะ
กดเป็นไหม
โทรศัพท์หนูไม่มี arc sin
เฮ้ย มันต้องมีสิ
มันมีแต่ไซน์แล้วก็ h
เธอลองต้องไปดาวน์โหลดมา Scientific
มันมี
Calculator
แต่มันอยู่ด้านล่างครูหนูไม่ได้ขึ้นมาด้วยอีกเครื่อง
เอา มันต้องได้ใช้ เดี๋ยวครูดูตรงนี้ก่อน มันมี arc sin ไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวดูก่อนที่ arc sin Date Grammar อะไรเนี่ย
สกายไหมคะ
ฮะ ไม่ใช่แล้ว นี่ไม่ใช่อะ จริงแล้วมันน่าจะมีนะ แต่ครูหาไม่เจอเฉยๆมั้งเนี่ย
ไม่ดีครูอันนี้บอกค่ะ
Scientific ฟังก์ชัน นี่ไง มันมีแต่ sin cos tan sec arc sin ไม่มี ต้องไปเปิดตารางอะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วตาราง
มันไม่มีให้หรือเปล่าตารางอันนี้
อะไรนะ
ตารางอันนี้มันไม่มีให้หรือเปล่า ในหนังสือเรียนนะคะ
ไม่มีเหรอ เรามีหนังสือเรียนอยู่ใช่ไหม
มีค่ะ
ตอนนี้เรามีใช่ไหมลองเปิดซิข้างหลังข้างหลัง
มันมีแต่ไซน์คอสแทน
เอาเอ้ยมันต้องมีตารางสิ เฮ้ย
มันมีตารางแต่มันไม่มี มันไม่มี ออกไซน์0.5
ไม่มีเหรอ
มันมีแค่ไซน์โคไซน์ แทนเจนต์
อืม Scientific นี่ เธอลองไปเอาดาวน์โหลดแอป นะ ที่ชื่อว่า
33
ดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า เนี่ยโอเคกัน เนี่ย
ไอ้ที่มันเป็นเครื่องคิดเลขหลายๆอันคล้ายๆเครื่องคิดเลขทาง
นี่ไง
วิทยาศาสตร์
นี่ไงเห็นไหมเนี่ย
มีอยู่ครู
เธอมีไหม Pascal อะไรวะเนี่ย
มีมันอยู่เครื่องด้านล่างไม่ได้เอาขึ้นมาด้วย
มันชื่อว่าไม่ใช่
ใช่
Pen
P
P
P E T A L
A C A L ใช่
ถ้าหนูจำไม่ผิด
นะ Pen call Pen call เอากดดูก่อน นี่ไม่ต้องใช้ไง นี่กด alternate แล้วก็ กด sin มันจะเป็น arc sin แล้วก็ใส่คำว่า 0.577 วงเล็บปิดเท่ากับ
33
35 35.2 ประมาณ 35 เอา ประมาณ 35 องศา เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น 35 องศา โอเคเนาะ พอเรารู้ตรงนี้ปุ๊บ พอเรารู้ตรงนี้ปุ๊บ คือข้อสอบจริงๆเนี่ย ถ้าเป็นข้อสอบแข่งขันมันต้องกำหนด ใช่ไหม กำหนดว่ามุม 35 เป็น 0.577 นะ อะไรมาประมาณนี้ เพราะฉะนั้น <coughs> ดูเส้นนี้นะ ถ้าดูเส้นนี้มันจะไปแบบนี้ใช่ไหม ใช่ปะ
ค่ะ
แล้วก็เส้นนี้ลงมา มันก็คือ x นั่นเอง ถูกต้องไหม ใช่ x ไหม
ใช่
วันสิ่งที่สามเหลี่ยมสองรูปเนี่ย มันใช้เส้นเดียวกันก็คือเส้นนี้ครูให้เป็น y โอเคไหม แล้วตรงนี้เป็น 3 ใช่ไหมเนี่ย เป็น 3 เซนติเมตร ใช่ปะ
ค่ะ
แล้วเรามาดูว่าไอ้ฟังก์ชัน sin cos อะไรที่มันมี y เป็นตัวร่วม นะ เพื่อที่เราจะผ่านตรงนี้ไปได้ อ่ะครูเรามีครูจะให้ดูสามเหลี่ยมอยู่2อันสามเหลี่ยมอันนี้สามเหลี่ยมแรก อันนี้สามเหลี่ยมที่2อุ้ย โอเค วันครูจะได้ว่า sin 35เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย
ข้ามฉาก
ตอนนี้เป็นมุมฉากใช่ไหม ไซน์35 องศาเท่ากับอะไร ข้ามฉากชิดฉากเอ้ยข้ามไม่ได้ใช้แล้วเราต้องใช้ cos ใช่ไหม
เราต้องใช้คอร์สใช่ค่ะ
เพราะว่าเรารู้ cos เอ้ยเรารู้มุมประชิดใช่ไหม
เรามุมชิด
ใช่ cos 35เท่ากับอะไร
3ส่วน y
3ส่วน y และเราก็ รู้ว่าอ้าวอีกด้านหนึ่งมันต้องเป็นอะไร เอา y เท่ากับอะไร y เท่ากับ
คอสสามห้า
3 ส่วนด้วย cos 35ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วฝั่งนี้ล่ะอีกฝั่งนี้ล่ะรูปเนี้ย เราจะรู้ว่า ไซน์ของมุมอะไร ถ้าตรงนี้เป็นเท่าไหร่เนี่ย
35
35ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ ที่เหลือเป็นเท่าไหร่
10
ฮะ
10หรือ35ค่ะ
มันต้องเป็นเฮ้ยตรงนี้เป็น35ตรงนี้ต้องเป็นเท่าไหร่
35
เฮ้ยจะเป็น35ได้ไง
10
ตรงนี้เป็นเท่าไหร่เนี่ย
60
60เอ้ยนี่ เพราะถ้าตรงนี้เป็น35แล้วตรงนี้ต้องเป็น
5
25โอเคไหม รวมกันเป็น 6ทันไหมนี่ทันไหมนี่
โอเคค่ะ ทันค่ะ
60ไง มุมตรงข้ามเนี่ยใช่ไหม เพราะฉะนั้นครูจะได้ไซน์25เท่ากับอะไร
Y x ส่วน y
นี่แหละ x ส่วน y ไอ้ข้อนี้มันสุดยอดนะ เพราะฉะนั้นครูจะได้ว่า y เท่ากับอะไร x ส่วนด้วย
ไซน์ 25
sin 25เพราะฉะนั้นครูก็จับมันเท่ากัน y เท่ากับ y ถูกต้องไหม
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นครูจึงได้3ส่วน cos 35เท่ากับ x ส่วนด้วย
x ไซน์25
sin 25เพราะฉะนั้นเราต้องมาหา cos อ่ะกดซิเครื่องคิดเลข3ส่วนอะไร
เป็น 0.8192
0.82
1 9 2ค่ะ
เท่ากับ x ส่วนด้วย sin 25 เท่าไหร่
แล้วมั้ยคะ ไซน์25 0.4226
0.42 แล้วกัน
2
เพราะฉะนั้นครูจึงได้ x เท่ากับ3คูณ 0.42 หารด้วย 0.82 ได้เท่าไหร่ก็คือคำตอบ
1.54
1.54 หน่วยเป็นเมตร
เซนติ
อ้าวตายละ 1.54 หน่วยเป็นอะไร เซนติเมตรเนาะ
เซนติเมตร
<laughs> โอเค เพราะว่าอันนี้มันเป็นเซนเนาะ อันนี้ออกมาต้องเป็นเซนโอ้ยมันก็เยอะเกิน 1.54 เมตร <laughs> เป็นไปไม่ได้เพราะว่าอันนี้เป็น
เท่ากับความสูงเอ้ยไม่ได้
3 อันนี้มันเป็น3เอง อันนี้มันจะเป็น 1.54 เมตรได้
เท่ากับความสูงหนูอะเป็น
โอเค นะ ช่วงหลังก็สอบแบบนี้ออกบ่อยนะ ไม่รู้เป็นไง
พลาสติกสูง
เดี๋ยว มันจะเป็นเหมือนเดิมนะ แห้งเลยเนี่ย เพิ่งแห้งนะ แห้งนะลูก